สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าครูศาสนาจุรีรัตน์แซ่ตั้ง ศิษยาภิบาลฝ่ายอนุชนคริสตจักรจีนเชียงใหม่ วันนี้จะนำเราทั้งหลายศึกษาจากพระธรรมเอสราบทที่ แปด ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงข้อที่ สามสิบหก กันนะคะ
เอสราบทที่แปดข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบหก
แล้วข้าพเจ้าก็ประกาศให้ถืออดอาหารที่นั่น คือที่แม่น้ำอาฮาวา เพื่อเราทั้งหลายจะได้ถ่อมตัวลงต่อพระเจ้าของเรา เพื่อจะทูลขอหนทางที่ถูกต้องจากพระองค์สำหรับเรา ลูกหลานของเรา และข้าวของของเรา เพราะข้าพเจ้าละอายที่จะทูลขอกองทหารและพลม้าจากกษัตริย์ เพื่อช่วยเราสู้ศัตรูตามทางของเรา ในเมื่อเราได้กราบทูลกษัตริย์แล้วว่า พระหัตถ์ของพระเจ้าของเราอยู่กับบรรดาผู้ที่แสวงพระองค์ให้เกิดผลดี แต่ฤทธานุภาพและพระพิโรธของพระองค์ต่อสู้คนเหล่านั้นที่ละทิ้งพระองค์ เราจึงอดอาหารและวิงวอนพระเจ้าของเราเพื่อเรื่องนี้ และพระองค์ทรงฟังเสียงร้องทูลของเรา และข้าพเจ้าได้เลือกสิบสองคนจากปุโรหิตชั้นผู้นำ คือเชเรบิยา ฮาชาบิยา และญาติของเขาพร้อมกับเขาอีกสิบคน และข้าพเจ้าได้ชั่งเงินและทองคำและเครื่องใช้กับเครื่องถวายสำหรับพระนิเวศของเรา มอบให้เขาทั้งหลาย ซึ่งกษัตริย์และที่ปรึกษาและเจ้านายของพระองค์ และคนอิสราเอลทั้งปวงที่นั่นได้ถวายไว้ ข้าพเจ้าได้ชั่งใส่มือของเขา เป็นเงินยี่สิบสองตัน และเครื่องใช้ที่ทำด้วยเงินหนึ่งร้อยใบ หนักเจ็ดสิบกิโลกรัม และทองคำ สามพันสี่ร้อย กิโลกรัม ชามทองคำยี่สิบใบ หนัก แปดจุดสี่ กิโลกรัม และเครื่องใช้ทองสำริด เนื้อละเอียดสุกใสสองชิ้น มีค่าเทียบเท่าชามทองคำ และข้าพเจ้าบอกเขาว่า ท่านทั้งหลายบริสุทธิ์ต่อพระยาเวห์ และเครื่องใช้ก็บริสุทธิ์ และเงินกับทองคำ เป็นของถวายด้วยความสมัครใจแด่พระยาเวห์ พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่านทั้งหลาย จงเฝ้าและรักษาไว้ จนกว่าท่านชั่งสิ่งเหล่านั้น ต่อหน้าปุโรหิตชั้นผู้นำ และคนเลวี และหัวหน้าตระกูลอิสราเอลในเยรูซาเล็ม ภายในห้องพระนิเวศของพระยาเวห์ บรรดาปุโรหิตและคนเลวีจึงรับเงินและทองคำที่ได้ชั่ง และเครื่องใช้เพื่อนำไปยังเยรูซาเล็ม ยังพระนิเวศของพระเจ้าของเรา และเราก็ออกจากแม่น้ำอาฮาวา ในวันที่สิบสองของเดือนแรก เพื่อไปยังเยรูซาเล็ม และพระหัตถ์ของพระเจ้าของเราอยู่กับเรา และพระองค์ทรงช่วยกู้เราให้พ้นจากมือของศัตรู และจากพวกซุ่มคอยอยู่ตามทาง เรามาถึงเยรูซาเล็ม และพักอยู่ที่นั่นสามวัน ในวันที่สี่ ภายในพระนิเวศของพระเจ้าของเรา ก็ชั่งทองคำ และเครื่องใช้ใส่มือของเมเรโมทปุโรหิต บุตรอุริยา และคนที่อยู่กับเขา คือเอเรอาซา บุตรฟีเนหัส และคนที่อยู่กับเขาทั้งหลาย คือโยซาบาด บุตรเยชูอา และโนอัตยา บุตรบินนุยคนเลวี พวกเขาชั่ง และนับทั้งหมด และบันทึกน้ำหนักของทุกสิ่งไว้ ในวันนั้นบรรดาผู้ที่ถูกกวาดไปเป็นเชลย ซึ่งมาจากการเป็นเชลย ได้ถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแด่พระเจ้าแห่งอิสราเอล มีวัวผู้สิบสองตัว สำหรับพวกอิสราเอลทั้งปวง แกะผู้เก้าสิบหกตัว ลูกแกะเจ็ดสิบเจ็ดตัว และแพะผู้สิบสองตัว เป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป ทั้งสิ้นนี้เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวถวายพระยาเวห์ เขาทั้งหลายได้มอบพระราชกฤษฎีกา แก่พวกข้าหลวงของกษัตริย์ และแก่พวกผู้ว่าราชการมณฑลฟากตะวันตกของแม่น้ำยูเฟรติส และท่านเหล่านี้ได้ช่วยเหลือประชาชน และพระนิเวศของพระเจ้า
ในพระธรรมเอสราบทที่แปดตั้งแต่ข้อยี่สิบเอ็ดเริ่มต้นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเอสราได้นำประชากรอิสราเอลออกจากเปอร์เซียเพื่อที่จะกลับไปสร้างพระนิเวศของพระเจ้าที่กรุงเยรูซาเล็มสิ่งหนึ่งก็คือว่าเอสราไม่ได้ขอกองทัพจากกษัตริย์อาร์ทาเซอร์ซิสเนื่องจากว่าท่านได้บอกกษัตริย์อาร์ทาเซอร์ซิสว่าพระเจ้าของอิสราเอลเป็นพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพพระองค์เองนั้นเต็มไปด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์พระองค์เองนั้นจะทรงช่วยคุ้มครองอิสราเอลเราต้องทำความเข้าใจภาพหนึ่งว่าขณะที่เอสราและก็ประชาชนอิสราเอลได้เดินทางไปยังเยรูซาเล็มนั้นทางในเวลานั้นไม่ได้เป็นทางที่สวยงามไม่ได้เป็นทางที่ เดินสบายไม่ได้เป็นทางที่เต็มไปด้วยหนทางที่จะเดินได้อย่างราบรื่นแต่เต็มไปด้วยกองโจรที่คอยดักซุ่มอยู่เอสราเองนั้นมาพร้อมกับข้าวของมากมายมาพร้อมกับประชาชนของเขาเขามาพร้อมกับทรัพย์สมบัติมากมายที่จะใช้ไปในการสร้างพระนิเวศของพระเจ้าดังนั้นเอสราเลยบอกประชาชนให้ทำสิ่งหนึ่งเขาเขียนในพระคำของพระเจ้าว่าข้าพเจ้าก็ประกาศให้ถืออดอาหารที่นั่นเพื่อเราทั้งหลายจะได้ถ่อมตัวลงต่อพระเจ้าของเราเพื่อจะทูลขอหนทางอันปลอดภัยจากพระองค์สำหรับเราลูกหลานของเราและข้าวของของเราเราจึงอดอาหารและวิงวอนพระเจ้าของเราเพื่อเรื่องนี้และพระองค์ทรงฟังเสียงร้องทูลของเรา เป็นการดีนะคะที่เราเองนั้นจะลองอดอาหารอธิษฐานดูบ้างเพื่อวิงวอนในสิ่งที่เราเองนั้นปรารถนาเห็นการช่วยกู้อันอัศจรรย์ของพระเจ้า คนอิสราเอลในสมัยก่อนเขาจะก้มศีรษะลงและเขาเองนั้นจะถ่อมตัวของเขาจนถึงที่สุดเมื่อเขาเองนั้นรู้สึกว่าเขาเองช่วยเหลือตัวเองไม่ได้และเขาต้องการการช่วยเหลือจากพระเจ้าเท่านั้นเขาจะแสดงท่าทีแห่งความจริงใจของเขาด้วยการอดอาหารอธิษฐาน คนเราต้องกิน การกินเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับมนุษย์ มนุษย์มีชีวิตอยู่ได้ด้วยอาหาร ดังนั้นเมื่อการอดอาหารอดอาหารเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าเราเองมีความตั้งใจจริงมากๆแล้ว ที่จะบอกพระเจ้าว่า โปรดดูความตั้งใจของเรา โปรดเห็นสิ่งที่เราเองนั้นปรารถนาให้พระเจ้าช่วยเหลือ ในที่สุดแล้วประชากรทั้งหมด ที่กลับไปเยรูซาเล็มในเวลานั้น ร่วมกันอดอาหารอธิษฐาน และในที่สุดแล้วสิ่งนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์ปล่อยให้ผ่านเลยไป พระคำของพระเจ้าเป็นฤทธิเดชมากกว่านั้น มีการยืนยันว่าพระเจ้าเองนั้นทรงตอบคำอธิษฐานของประชากรอิสราเอลและเอสรา ในข้อที่ สามสิบเอ็ด เป็นต้นไป เราก็ออกจากแม่น้ำอาฮาวา เพื่อไปยังเยรูซาเล็ม พระหัตถ์ของพระเจ้าของเราอยู่กับเรา พระองค์ทรงช่วยกู้เราให้พ้นจากมือของศัตรูและจากพวกซุ่มคอยอยู่ตามทาง และเราก็มาถึงเยรูซาเล็มและพักอยู่ที่นั่นถึงสามวัน พระคำของพระเจ้าได้บอกชัดเจนว่าเมื่อพวกเขาอดอาหารอธิษฐาน พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเขา และพระหัตถ์ของพระเจ้าปรากฏชัดเจน พระองค์เองนั้นช่วยพวกเขาออกจากการโจมตีของกองโจรและการโจมตีของคนที่คอยทำร้ายพวกเขาตามหนทาง พวกเขาเองนั้นไม่มีใครบาดเจ็บ และพวกเขาเองนั้นสามารถรักษาข้าวของที่พวกเขาเอามาได้ เราทั้งหลายลองในวันนี้ดีไหมคะ ลองดูที่จะอดอาหารอธิษฐานต่อพระเจ้า วิงวอนในสิ่งที่เราปรารถนาให้พระเจ้าช่วยกู้เรา หากท่านทั้งหลายในวันนี้มีเรื่องที่ไม่สบายใจ หากท่านทั้งหลายในวันนี้มีเรื่องที่กำลังทุกข์ใจ หากท่านทั้งหลายในวันนี้หาทางออกไม่ได้ ลองดูสักครั้ง ถ่อมตัวลง บอกความตั้งใจจริงของท่านต่อพระเจ้าว่า พระองค์เท่านั้นมีพระหัตถ์ที่เต็มไปด้วยฤทธานุภาพ ไม่มีการช่วยเหลืออื่นจากภายนอก วันนี้ขอพึ่งการช่วยเหลือจากพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว ลองดูที่จะถ่อมตัวลงฟังเสียงพระเจ้า และข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าจะเทลงมาที่เราทั้งหลาย ลองอดอาหารดูนะคะ